สวัสดีครับผม X Creator ครับในสัปดาห์นี้ผมจะพาทุกคนมารับชมเกี่ยวกับนี่เลยครับผม ไฟฉาย Wuben รุ่น C3 นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูว่ามันแจ่มยังไงที่ผมมาแนะนำให้ทุกคนได้ดู รูปลักษณ์หน้าตากล่องเขาก็จะมาประมาณนี้เลยจะใส่ซองมา นี่ด้านหน้าเขาก็จะเขียนว่าเป็นแบรนด์ของเขาคือ Wuben 1200 ลูเมนครับผมเป็น Type C ในการชาร์จแบตนี่มีตัวโหมด power นะครับสำหรับการแจ้งเตือน ฟังก์ชันการทำงานเขาใน standard เนี่ย 1,200 ลูเมนต่ำสุดนี่คือ 5 ลูเมน ระยะเวลา standby นี่คือ 143 ชั่วโมงครับผมตัวนี้เป็นตัวกันน้ำอยู่ในมาตรฐานของ IP 68 อยู่ราวๆประมาณ 1.50 เมตรครับผมตัวนี้ คือแสงเทียน ตัวนี้การกระแทกครับผมสามารถแบบตกได้เนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณ 1.50 เมตร นี่ฮะจะแบ่งเป็นโหมดมีตัว SOS ตัว Stove ตัว Eco ตัว Low ตัว Middle ตัว High ครับผมตัว High สูงสุดในคืออยู่ที่ 1,200 เลย นี่แล้วก็จะไล่ลำดับลงมา นี่ตามนี้ตัวกันน้ำ2 เมตรเนี่ย Underwater สำหรับ 1 ชั่วโมง 2 เมตรครับผมเราแกะดูด้านในกัน โอ้โหสวยงามด้านในก็จะมีตัวนี้เลยแน่นอนไฟฉาย อย่างสวย คือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นไฟฉายมากเลย เห็นแล้วแบบต้องซื้อมา แต่ราคาแพงก็ไม่ไหวครับผม นี่ตัวนี้ก็จะเป็นสายคล้อง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวโอลิงที่ให้เพิ่มมา ตัวกันน้ำนั่นเอง เป็นภาษาจีนตัวนี้ก็เป็นตัวชาร์จประเภท Type C หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนี่ตัวโคมเป็นตัว เงาครับผมเป็นด้านเงา ส่วนตัว LED เนี่ยจะออกเป็นสีเหลืองๆทำให้สะท้อนกับตัวหน้าโคมเป็นสีเหลืองฮะ นี่แล้วก็จะมีแบรนด์ของเขาก็คือ Wuben นี่มีไฟการแจ้งเตือนตัวนี้ก็จะเป็นการชาร์จ USB นี่ตัวนี้ เราต้องกดไปเพื่อว่าจะได้กันน้ำได้ ตัวนี้จะเป็นคลิปล็อกเราดึงออกได้ เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็สุดแล้วแต่ นี่ ขนาด ประมาณ1ฝ่ามือครับไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป 1,200 ลูเมนการใช้งานก็แค่กดปุ่ม นี่ เราต้องดึงตัวสติกเกอร์นี้ออกก่อน เรามาแกะดูด้านในก่อน นี่แบตที่เขาให้มานี่ฮะ จะเป็นตัว 2,600 มิลลิแอม นี่ เป็นรุ่น 18650 3.7 โวลต์ เป็นแบตมาตรฐานที่ใช้กันทั่วๆไปเราก็หาซื้อง่ายเวลาแบตเสื่อม ในส่วนการใช้งานก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายเนี่ยเราก็แค่ทำการเปิดสวิตช์ตรงด้านจานท้ายตัวนี้กด1ครั้ง นี่ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดตัว 1,200 ลูเมนตามในคู่มือที่เขาแจ้งไว้เลย นี่ เราก็ไล่ไปได้เลยฮะเป็นตัว Eco ก็คือ 5 ลูเมน Low High นี่ ก็จะไล่อยู่ประมาณนี้ฮะ Eco Low Middle High นี่แค่นี้เอง ในส่วนของตัวโหมดของ Stove ตัวนี้ ก็จะเป็นการ ใช้งาน โดยการกด2ครั้งที่ ตรงด้านท้าย นี่ก็จะเป็นโหมดของ Stove ละ ในส่วนของโหมด SOS เนี่ยก็จะเป็นการกด3ครั้ง เบาๆ นี่ก็จะกลายเป็นโหมด SOS เป็นที่เรียบร้อย เมื่อต้องการเลิกใช้โหมด SOS เนี่ยเราก็กดปุ่ม จานท้ายได้เหมือนเดิม นี่ เราก็ไล่ไป ตามความต้องการเลยฮะ โอเคเดี๋ยวคืนนี้เราไปทดสอบกันดูซิว่ามันจะแจ่มสักแค่ไหนกับไฟฉายตัวนี้ ส่วนวิธีการชาร์จเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายเราก็เพียงแค่ใช้ตัว สาย USB ตัวนี้เสียบเข้าไป ที่เป็น Type C ตัวนี้ เปิดทางด้านฝั่งนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปนี่แค่นี้เอง ตัวนี้เราสามารถที่จะไปเสียบกับ power bank หรือว่าตัว อะแดปเตอร์ แล้วก็ใช้งานได้แล้วเป็นตัว C3 เดี๋ยวเราชาร์จแบตก่อนแล้วเรามาดูซิว่าคืนนี้มันจะแรงสักแค่ไหนครับผม ตอนนี้ก็มืดไปเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาใช้เจ้าตัวนี้ไฟฉายตัวนี้ในการ เดินลุยป่าด้านหลังดูซิว่ามันจะแจ่มสักแค่ไหนครับผม นี่ อันนี้ขนาด 5 ลูเมน นี่ก็จะไล่ไปตาม step การกดที่ท้าย ไล่ไปครับ low middle ก็ high ตัว high ตัวนี้จะเป็นสูงสุดเลย 1,200 ลูเมน นี่ เพียงพอสำหรับการส่องสว่างในการแบบมองระยะใกล้เท่านั้น เป็นแสงที่แบบดูกว้างอะหน้าเลนส์เขาแค่ประมาณ3เซนเท่านั้น ก็สามารถที่จะให้วงแสงที่กว้างได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคเลยฮะ ความสว่างที่ 1,200 นี่ เราก็ใช้งานเดินในสวนได้สบายๆ ตัวนี้จะไม่เหมาะกับแสงพุ่งอ่ะพวกที่เป็น ส่องแบบไกลๆเลยมันก็จะได้แบบไม่ไกลจนเกินไป แต่ก็ได้ในระยะหนึ่งอยู่เหมือนกันนะดูสังเกตต้นมะม่วงฮะ นี่ส่องได้อย่างเต็มต้นเลย โอ้โห ก็ถือว่าโอเคนะครับระดับ ไฟฉายขนาดนี้แล้วส่องได้ดีประมาณนี้ ในโหมดของ Stove เราก็แค่กดปุ่มลงไป2ครั้ง นี่จะเป็นโหมดสำหรับ เหมือนโหมดต่อสู้ครับทำให้เกิดการ ชะงักสำหรับการที่ส่องเข้าสายตา แล้วก็โหมด SOS กด3ครั้งติดกันครับ นี่ ก็จะกลายเป็นโหมด SOS ละ เป็นโหมดสำหรับช่วยเหลือ ถ้าเรากลับมาโหมดปกติเราก็แค่กด1ครั้งก็จะได้กลับมาปกติละ นี่ความจ้าประมาณนี้เลย การใช้งานง่ายฮะไล่ไป นี่เทอร์โบ ตัวนี้เป็นตัว Eco ฮะมันก็จะไม่สว่างเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ ไปดู เอาไฟฉายตัวนี้ไปลองแช่น้ำดู ในส่วนของโหมดกันน้ำเนี่ยผมจะทดลองเอาตัวไฟฉายตัวเนี้ย จุ่มลงไป แล้วก็เปิดใช้งานดูซิว่ามันจะสามารถใช้งานได้ป่ะแต่ผมคิดว่ามันจะใช้ได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาการันตีมาว่า ดำน้ำลึกได้2เมตรครับผมในระยะเวลา1ชั่วโมงเราเทสกันเลยฮะ โอ้โห เป็นไงฮะ สามารถใช้งานได้อย่างแจ่มๆนี่ดูส่องไปถึงก้นบ่อ นี่ โอ้โหเป็นไง สังเกตตรงปุ่มสีแดงนี่ มันจะแจ้งเตือนแล้วว่าตอนนี้แบตเหลือ ประมาณ 50% นี่เป็นสีแดงตรงนี้ ที่ปลายกระบอก เราก็ควรจะเอาไปชาร์จได้ครับผม นี่โหมด SOS ใต้น้ำฮะ ก็ถือว่าโอเคนะ ในราคาประมาณนี้ หลังจากที่ใช้งานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำการชาร์จแบต เพราะว่ามันจะแจ้งเตือนแล้วว่าเราจะต้องทำการชาร์จแบตสังเกตที่ตัวสีแดงตรงนี้ นี่ เราก็ชาร์จแบตโดยการที่เราจะต้องหาอะแดปเตอร์ตัวนี้มาก่อนที่เขาไม่ได้มีแถมให้มาแล้วเราก็ใช้สายที่เขาแถมให้มาหรือว่าเป็นสายที่เรามีอยู่แล้วที่เป็นประเภทของ USB Type C ครับผมเราก็ทำการเสียบ นี่เข้าตรงนี้ นี่ก็จะขึ้นสีแดง สุดยอดครับผม ไฟฉายขนาด 1,200 ลูเมนตัวนี้เป็นของ Wuben ตัวรุ่น C3 เล็กกระทัดรัดใช้งานง่ายสะดวกสบายครับผม ราคาก็ย่อมเยาส่วนใครสนใจสินค้าตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าตัวนี้ไว้ใต้คลิปวิดีโอของผมก็ลองไป ดูข้อมูลรายละเอียดทางลึกก็ได้ก็สามารถที่จะติดต่อกับคนขายได้เลยเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนขายครับผมนำมาทุกคนให้ได้รับชมเป็นการตัดสินใจอีกทางเลือกหนึ่งคลิปนี้ก็มีเท่านี้ก่อนขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันจนจบ